Love you I love you I love you so I love วันนี้แม่ไม่ได้พาออกไปข้างนอกครับ พายุเข้าฝนจะตกฝุ่นเยอะมาก ก็เลยต้องกินข้าวในบ้านนะคะ วันนี้ ปกติจะไม่ได้ดูการ์ตูน แต่วันนี้ให้ดูตอนเย็นเพราะว่าข้างนอกฝุ่นเยอะมาก มีฝุ่นไหมล่ะตอนตัวเล็กไปอ่ะฮะ เฟลิกซ์ออกไปมีฝุ่นไหมลูก ฝุ่นเยอะใช่ไหมอืม ไปกับพ่อเมื่อกี้เนี่ยฝุ่นเยอะเลย นี่แม่ให้ดูการ์ตูนก่อน แล้วก็กินข้าวไปด้วย ออกไปไม่ได้ <laughs> ฝุ่นเต็มมาก พายุจะมากี่โมงเนี่ย <laughs> รอแต่เช้าแล้วเนี่ย ฮะ So love and love.